ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านสันมะเค็ดหมู่หนึ่งตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย บ้านสันมะเค็ดหมู่หนึ่งตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ในเขตเทศบาลตำบลเวียงกาหลง มีนายพยับสิงแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้าน สถานที่ที่สำคัญในหมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง วัดบ้านสันมะเค็ด สอง โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนา และตั้งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งม่าน โดยมีนายบุญค้ำแสนช่างไม้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้านสันมะเค็ดจำนวนหลังคาเรือน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังคาเรือนจำนวนประชากร เก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน แบ่งเป็นชาย สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนคือร้อยละ ห้าสิบจุดหกหนึ่ง และหญิง สี่ร้อยแปดสิบสอง คนคือร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสามเก้า สถานะสุขภาพของประชาชนบ้านสันมะเค็ดมีดังนี้อัตราป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง โรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง ห้า ต่อ หนึ่งพัน ประชากร สอง โรคความดันโลหิตสูง ห้าสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งพัน ประชากร สาม โรคเบาหวาน ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งพัน ประชากร สาเหตุการตายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของหมู่บ้านมีดังนี้ หนึ่ง โรคมะเร็ง สี่ ต่อ หนึ่งพัน ประชากร สอง โรคหอบหืด สี่ ต่อ หนึ่งพัน ประชากร สาม โรคหัวใจ สาม ต่อ หนึ่งพัน ประชากร สี่ โรคไต หนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน ประชากร ข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงด้านสุขภาพมีดังนี้ หนึ่ง ติดสุรา ร้อยละ สามจุดสี่สาม สอง สูบบุหรี่ ร้อยละ หนึ่งจุดหกห้า สาม ภาวะเครียด ร้อยละ ศูนย์จุดสามเจ็ด การดำเนินงานโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดเสี่ยงลดโรคตามแนวทางสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยดำเนินการดังนี้ กระบวนการพัฒนา หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วยคณะกรรมการที่ปรึกษาจำนวนห้าท่านได้แก่พระครูสถิตกิติสุนทรเจ้าอาวาสวัดสันมะเค็ด นายแพทย์วัชรพงษ์คำล่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวียงป่าเป้า นายสามารถแก้วพลิกสาธารณสุขอำเภอเวียงป่าเป้า นายสมอาจเชื้อเขียว นายกเทศมนตรีตำบลเวียงกาหลง นายทองสุยธากำนันตำบลเวียงกาหลง และคณะกรรมการดำเนินงานจำนวน สิบเจ็ด ท่าน โดยมีนายพยับสิงแก้วผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานกรรมการ สอง การจัดทำแผนชุมชน โดยใช้แผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ Strategy Roadmap หรือแผน เอส อาร์ เอ็ม เป็นเครื่องมือในการจัดทำแผนของหมู่บ้าน โดยยึดถือนโยบาย สามอ สองส ได้แก่ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ สุรา และสูบบุหรี่ การจัดทำแผนโดยใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน ที่เริ่มต้นจากกลุ่มแกนนำชุมชน และขยายไปสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มต่างๆในชุมชน เช่น กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเยาวชน กลุ่มสตรีแม่บ้าน กลุ่มเกษตรชีวภาพ และกลุ่มประชาชนทั้งหมู่บ้าน เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาร่วมกัน ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ละครั้ง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งม่าน ได้คืนข้อมูลสถานะสุขภาพของประชาชนในชุมชน ได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง และนำไปสู่การจัดทำแผนชุมชนร่วมกัน สาม การดำเนินงานในชุมชน การนำแผนลงสู่การปฏิบัติในชุมชน โดยมีแกนนำหมู่บ้านเป็นผู้ขับเคลื่อนกระบวนการ และมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ ผ่านวิทยุชุมชน หนึ่งร้อยห้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกวัน เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ผ่านทางหอกระจายข่าวในวัดทุกวันพระ ป้ายประชาสัมพันธ์ในชุมชน และในที่ประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านเดือนละหนึ่งครั้ง จากการเก็บรวบรวมข้อมูลพบว่าประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด มีการถ่ายทอดความรู้แก่คณะกรรมการในการประชุมเพื่อรายงานความก้าวหน้าของโครงการ และปรึกษาหารือโครงการเดือนละหนึ่งครั้ง ในด้านการถ่ายทอดความรู้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน ได้เชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลศูนย์เชียงราย โรงพยาบาลเวียงป่าเป้า สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเวียงป่าเป้า และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งม่าน มาให้ความรู้ในเรื่อง สามอสองส อย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานและนวัตกรรมที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ หนึ่ง นโยบายสาธารณะ จากการขับเคลื่อนกระบวนการในชุมชน ทำให้เกิดนโยบายสาธารณะ ได้แก่ งานศพปลอดเหล้าของบ้านสันมะเค็ด และได้ขยายไปสู่งานศพปลอดเหล้าตำบลเวียงกาหลง โดยเจ้าคณะตำบลซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสันมะเค็ด ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ประกาศให้งานศพในตำบลเวียงกาหลงให้เป็นงานศพปลอดเหล้าและปลอดการพนัน เป็นนโยบายสาธารณะของตำบลเวียงกาหลง ถ้างานศพได้เลี้ยงเหล้าและเล่นการพนัน จะถูกปรับงานละ สามพัน บาท และพระสงฆ์ไม่รับกิจนิมนต์ สอง การประกาศนโยบายลดหวานมันเค็มในงานต่างๆของชุมชน โดยผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศเป็นนโยบายของหมู่บ้าน และได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้แก่แม่บ้านทุกหลังคาเรือนในเรื่องอาหารปลอดภัย และนำไปสู่การปฏิบัติในชุมชน งานในชุมชนจัดเลี้ยงน้ำสมุนไพรอ่อนหวาน ภาชนะใช้แก้วน้ำแทนการใช้แก้วพลาสติก สำหรับอาหารหลีกเลี่ยงอาหารทอด อาหารที่มีไขมันสูง ส่งเสริมอาหารประเภทต้มยำ ตำแกง แทน การจัดเลี้ยงอาหารในหมู่บ้านเป็นอาหารปลอดผงชูรส สาม มีสถานที่ออกกำลังกายในชุมชน ได้แก่สนามโรงเรียนสำหรับเยาวชนเล่นกีฬา ศาลาอเนกประสงค์สำหรับทุกวัยในการออกกำลังกาย และยังมีอุปกรณ์เครื่องเสียงซีดีครบชุด ส่วนใหญ่ออกกำลังกายโดยฮูลาฮุป รำไม้พลอง ปั่นจักรยาน และรำวงย้อนยุค ที่ทุกวัยสามารถทำได้ และทำให้เกิดความสนุกสนานผ่อนคลาย สุขภาพจิตดี ซึ่งจะมีอสมผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลและอำนวยความสะดวกวันละหนึ่งคน ในระหว่างเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวัน ยกเว้นวันพระ ผลจากการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น น้ำหนักลด รอบเอวลด ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง สามารถควบคุมโรคได้ดีขึ้น สี่ มีสถานที่ผลิตปุ๋ยชีวภาพที่ทุกคนในหมู่บ้านเป็นเจ้าของ นำวัตถุดิบมาผลิตปุ๋ยเองได้ โดยจะมีสมาชิกกลุ่มสอนการผลิตให้ แต่ถ้าไม่มีวัตถุดิบสามารถซื้อได้ในราคาถูก ห้า มีป่าชุมชน สองพัน ไร่ ชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์ป่าไว้ใช้สอย และมีกฎระเบียบของหมู่บ้านในการใช้ป่าชุมชน ป่าชุมชนดังกล่าวเป็นแหล่งอาหารธรรมชาติของชาวบ้าน จากการวิจัยโดยชุมชนเองพบว่าอาหารที่นำออกมาจากป่าแต่ละปีมีมูลค่าประมาณ สี่ ล้านบาท หก ในหมู่บ้านมีครอบครัวต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนได้ เจ็ด มีวัดเป็นสถานที่พัฒนาจิตใจให้แก่คนในชุมชน โดยจะมีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ให้เด็กในชุมชนมาเรียน ซึ่งจะสอนด้านพุทธศาสนา ประเพณี วัฒนธรรมในท้องถิ่น โดยแบ่งเป็นสามระดับได้แก่ ระดับตรี ระดับโท และระดับเอก มีเด็กมาเรียนทุกวันอาทิตย์ประมาณ สองร้อย คน แปด มีศิลปินเชียงรายด้านจิตรกรรมสีน้ำมันบนภาพใบในหมู่บ้าน จะสอนวาดภาพให้แก่เด็กในหมู่บ้าน การปฏิบัติให้ก่อให้เกิดความยั่งยืน หนึ่ง นโยบายสาธารณะ ไม่เลี้ยงเหล้าและไม่เล่นการพนันในงานศพ ถ้างานใดมี เจ้าภาพจะถูกปรับงานละ สามพัน บาท และพระจะไม่รับกิจนิมนต์ และได้ประกาศเป็นนโยบายสาธารณะของตำบลเวียงกาหลงแล้ว สอง งานทุกงานในชุมชน จัดเป็นเขตปลอดบุหรี่ จะมีป้ายเขตปลอดบุหรี่ไปติดไว้ในงาน สาม การลดอาหารหวาน มัน เค็ม ในงานต่างๆของชุมชน ด้านพฤติกรรมสุขภาพของประชาชน พฤติกรรมการกินผัก เนื่องจากบ้านสันมะเค็ดเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในเขตชนบท มีทุ่งนาล้อมรอบหมู่บ้าน มีกลุ่มเกษตรอินทรีย์ในหมู่บ้าน บริเวณหัวไร่ปลายนาจะปลูกผักไว้กิน ในหมู่บ้านมีแปลงผักสาธารณะ ซึ่งเป็นคันคลองชลประทาน ความยาวประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นแปลงผักปลอดสารพิษ ทุกคนในหมู่บ้านสามารถเก็บมาบริโภคได้ คนปลูกนำไปจำหน่ายได้ แต่คนที่ไม่ปลูกนำมาบริโภคได้ แต่ห้ามนำไปจำหน่าย ในโรงเรียนมีแปลงเกษตรเพื่อชีวิตเป็นเกษตรปลอดสารพิษให้นักเรียนปลูกสำหรับเป็นอาหารกลางวันและยังมีเหลือให้นักเรียนนำกลับไปบ้านและจำหน่ายในหมู่บ้าน ประชาชนมากกว่าร้อยละเก้าสิบกินข้าวและผักเป็นอาหารหลักเป็นประจำจึงไม่พบปัญหาพฤติกรรมการกินผักและผลไม้น้อย พฤติกรรมการออกกำลังกาย ส่วนใหญ่ชาวบ้านมาร่วมออกกำลังกายและมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในตอนเช้าและตอนเย็นเช่นฮูลาฮุปปั่นจักรยานรำไม้พองรำวงย้อนยุคการเล่นกีฬากลางแจ้งของเยาวชน จากกระแสดังกล่าวประชาชนในหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายมากขึ้นกว่าร้อยละยี่สิบห้า ปัจจัยส่งผลต่อความสำเร็จ หนึ่ง ผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านและกลุ่มองค์กรในชุมชนจำนวนสิบเก้ากลุ่มมีความเข้มแข็งมีการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง สอง ชาวบ้านให้ความร่วมมือดีมีความสามัคคีกันเป็นหมู่บ้านที่มีต้นทุนทางสังคมค่อนข้างดี ในอดีตเคยได้รับรางวัลหมู่บ้านตัวอย่างหลายรางวัล สาม เทศบาลให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะให้การสนับสนุนงบประมาณในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง สี่ ส่วนราชการให้การสนับสนุนด้านวิชาการ ในการดำเนินกิจกรรม สามอสองส มาอย่างต่อเนื่องจากการดำเนินงานดังกล่าวทำให้สถานการณ์โรคไม่ติดต่อในชุมชนลดลงอย่างต่อเนื่อง ห้า ชมรมน้อยหนานเวียงป่าเป้าร่วมผลักดันนโยบายงานบุญงานศพปลอดเหล้า ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง พฤติกรรมการบริโภคอาหารไม่เหมาะสมประชาชนบางส่วนทำงานรับจ้างนอกบ้านซื้ออาหารปรุงสำเร็จมารับประทาน จึงยังไม่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เหมาะสมกับสุขภาพของตนเองได้ สอง พฤติกรรมการสูบบุหรี่และดื่มสุราของคนในชุมชน ยังไม่สามารถแก้ไขได้ แนวทางแก้ไข หนึ่ง ดำเนินการอาหารปลอดภัยในชุมชนร่วมกับโรงเรียน โดยการตรวจประเมินร้านอาหารแผงลอยตลาดสดและร้านขายอาหารปรุงสำเร็จให้จำหน่ายอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัย สอง ดำเนินงานร่วมกับโครงการจังหวัดเชียงรายปลอดบุหรี่ โดยสำรวจผู้สูบบุหรี่และดื่มสุราพร้อมทั้งรับสมัครผู้ที่มีความต้องการเลิกบุหรี่และสุราและให้การบำบัดโดยทีมสุขภาพจิตโรงพยาบาลเวียงป่าเป้าโดยจัดเป็นคลินิกเคลื่อนที่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งม่าน สาม ผลักดันการดำเนินโครงการงานบุญปลอดเหล้าอย่างจริงจังในชุมชน สี่ ส่งเสริมการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการบ้านสันมะเค็ด มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้ประชาชนบ้านสันมะเค็ดทุกคน มีสุขภาพที่ดี ตามวิถีชุมชน และมีความพอเพียงอย่างยั่งยืน ต่อไป